ดีค่ะน้องๆที่น่ารักและคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังประสบปัญหาเลยนะคะว่าทำอาหารกล่องเนี่ยทำทุกๆวันแล้วรู้สึกเบื่อนายจำเจซ้ำซากอยู่กับเมนูเดิมๆนะคะวันนี้ค่ะจะพาไปทำเมนูพิเศษนะคะที่จะทำให้เมนูกลางวันเข้ากล่องเราเนี่ยไม่เบื่ออีกต่อไปค่ะเมนูนั้นก็คือสปาเกตตี้ผัดซอสลูกไก่ค่ะฟังไม่ผิดค่ะ เมนูสปาเกตตี้ผัดซอสลูกไก่จะเป็นยังไงนั้นตามเบลเข้าไปดูเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับพี่ต่ายค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เนี่ยก็กำลังประสบปัญหาเลยนะคะก็คือว่าน้องๆเนี่ยไม่ค่อยจะยอมทานอาหารการเราว่าเบื่อหน่ายจำเจกับอาหารมื้อเดิมๆกันพี่ต่ายมีอะไรแนะนำให้กับเราบ้างไหมคะ ค่ะก,ก็เมนูอาหารน้องๆเขาจะแบบชอบต่อตามอาจจะแบบมีเอาวันนี้ทานอะไรดีคะไม่เอาหนูไม่อยากทานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาโอเควันนี้เมนูเดิมลูกแต่ว่าเพิ่มลูกเล่นให้เขาหน่อยนึงพิเศษมาหน่อยใช่แล้วก็เตรียมพวกพิม์ันค่ะอ๋อพิมพใช่เป็นรูป,ปดอกไม<า>้ใช่รูปเป็นรูปรถรูป โน่าลูกปลาอะไรี่ะอันนี้ก็คือหาซื้อได้ทั่วไปใช่ค่ะไม่แพงพวกนี้เขาก็จะแบบอุ้ยตื่นเต้นใช่แ้วไอ้มีอะไรแปลกแปด้วยใช่ค่ะแล้วก็มาดูเมนูเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้เป็นเมนูอะไรคะวันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ผัดซอสลูกไก่ผัดซอสลูกไก่ค่ะฟังไม่ผิดนะคะผัดผัดผัดซอสลูกไก่จะเป็นยังไงนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะค่ะก็ วัตถุดิบแรกก็จะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะแล้วก็ตามด้วยผักต่างๆผักก็มีบลคอกลี่ค่ะหั่นอันนี้เราก็อาจจะบอกเขาว่าอ่ะเป็นดอกไม้มเป็นเป็นต้นไม้ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แฮมค่ะนี่เป็นแฮมค่ะก็เป็นแฮมรูปต่างๆนะคะก็จะมีค่ะอันนี้มีอะไรบ้างะคะเนี่ยมีหลายสีเลยอ่าสองสีตัวสีขาวอันนี้ เราใช้แกนของบอคคารแกนมันใช่ไหมคะใช่ค่ะตัวต้นมันนะคะก็เอามาตามแล้วก็แครอทก็เอามาทําเป็นดอกไม้เป็นรูปตัวเลขก็มีนะคะข้าวโพดอ่อนค่ะแล้วก็สาลายนี่เป็นสาลายค่ะตัวนี้เราก็ให้น้องเขาตัดได้อ๋อแดงอ่่อันนี้ไฮไลท์เราเลยไฮไลท์เราตัวนี้นะคะก็เป็นไข่นกกระทาไก่ไข่นกกระทาใช่แล้วก็เติมงามเป็นลูกกะตาก็เป็นแครอท ก็เป็นจมูกเขาทำออกมาน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยดีกว่านะคะ พาเกตี้ผัดซอสลูกไก่เป็นไงบ้างคะสำหรับเมนูในวันนี้คุณพ่อคุณแม่คงจะได้ไอเดียดีๆนะคะสามารถนำไปดัดแปลงทำที่บ้านได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยคะ่ะขอบคุณค<า>่ะไปแล้วคะ่ะายค่ะ